มาแล้วค่ะครู
อ่ามามามา
ครูให้เราเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวมาทำอะไรเหรอคะเนี่ย
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการคัดเมล็ดพันธุ์เพื่อเตรียมในการหว่านในแปลงนาของเรา
งั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปหว่านเลยเหรอคะทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวต้องคัดก่อนสิเราเพราะว่าเม็ดพันธุ์ที่เรามาเนี่ยเรายังไม่รู้ความงอกมีเท่าไหร่มีลีบแค่ไหนเพราะนั้นเราก็วันนี้เอามาเรียนรู้พร้อมกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวมาคุยถึงวิธีการกันก่อนเอาน้ำอีกครั้ง
ค่ะ เอาข้าววางไว้ตรงนี้ได้ไหมคะครู
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
หนูช่วยไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวครูนั่นก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อนลูกเออ เออ อ่ะนั่งก่อน อืม
อืม
อ่าทีนี้ในเม็ดพันธุ์ข้าวของของครูชุดนี้มันเป็นพันธุ์ข้าวที่ได้มาจากกรมการข้าวเป็นข้าวพันธุ์คัดสายพันธุ์ทำเมล็ดพันธุ์
อืม
นะคือข้าวเนี่ยที่เราหว่านไปนามันจะมีสองอย่าง
ค่ะ
หนึ่งทำนาพันธุ์ของครู ขายเป็นเมล็ดพันธุ์ซึ่งราคาจะสูงกว่าข้าวเปลือกที่ขายโรงสีประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน
อืม
เพราะนั้นเราต้องคัดเม็ดพันธุ์ดีที่เป็นสายพันธุ์มา
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะนั้นไอ้ตัวเนี้ยที่เอาเข้ามาเนี่ยถึงแม้จะมาจากกรมการข้าวได้ผ่านกระบวนการมาอย่างดีแล้ว
ค่ะ
แต่เราก็ยัง มาเก็บไว้บางส่วนมันอาจจะมีมันหนอนแมลงทำลาย
อ
อ๋
เราก็จะมาลอยเอาเม็ด
ืม
อ
คัดอีกที
ลีบออก
ค่ะ
เออมาคัดอีกทีในกระบวนการโดยการแช่น้ำออก
อืม ค่ะ
อ่าทีนี้ที่เราแช่น้ำเพราะอะไรเพราะเราเรียนรู้เรื่องการทำเทือกแบบนาหวานน้ำตมไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ใช้วิธีน้ำเป็นตัวคัดเลือก
ค่ะ
เมื่อกี้นี้ตอนที่พวกเราจะเอาไปหว่านครูบอกว่าอย่าพึ่ง ต้องมาคัดก่อน ต้องเอามาทำยังไงอะไรคะครู
โดยกระบวนการทั่วไปถ้าเกิดว่าเป็นข้าวพันธุ์ที่เราต้องการคัดพันธุ์ด้วยมือเราเองเนี่ยครูเคยสอนให้ แช่คัดพันธุ์ในน้ำเกลือ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ณ
ค่ะ
อืม
วันนี้ข้าวมันผ่านการมาตรฐานของหลวงมาแล้วเราต้องการเอาขี้ลีบออกอย่างเดียวก็เลยแช่น้ำธรรมดาพอ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อย่างนี้เลย
อ่าทีนี้ในส่วนของเกษตรกรทั่วไปเนี่ย ปัจจุบันเรื่องการลอยลีบเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่ทำนาน้ำตมเท่านั้น
อื
นะถ้าเป็นคนที่วานาหว่านสำรวยเนี่ยกระบวนการนี้ใช้ไม่ได้
ม
อ้าว เพราะอะไรอะคะ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าถ้าไปข้าวไปถูกความงอกแล้วไปหว่านสำรวยปุ๊บดินมันยังไม่ชื้นพอ
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวขึ้นไม่ได้สุดท้ายเขาจะเขาเรียกซุ่มท่อนหรือผุนั่นเอง
ครูคะแล้วอย่างนี้ที่พวกที่รีบที่เราไม่เอาแล้วค่ะเราเอาไปทำอะไรต่อได้ไหมคะครูต้องทิ้งเลย
ก็ส่วนมากแล้วก็ถ้ามันมีเม็ดเป็นข้าวครึ่งเม็ดเราก็ไปให้เป็ดให้ไก่กินแล้วก็กองไว้ให้เป็ดให้ไก่กิน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะ ถ้าเกิดมันเป็นขี้ลีบทั่วๆไปก็กลายเป็นปุ๋ยไปทิ้งลงดินไป
ค่ะ อ๋อ แล้วถ้าเกษตรกรรีบล่ะคะ
นะ
<chuckles> ไม่อยากจะทำขั้น
นะ
รีบ
ตอนนี้รีบ
เออควรทำนะ
<laughs>
ค่ะ <chuckles>
ควรทำเพราะว่าจริงๆแล้วข้าวครึ่งเม็ดขึ้นไหม
ค่ะ
นะเอ่อข้าวครึ่งเม็ดขึ้นแต่ มันจะเป็นรังโรครังแมลงเนื่องจากเหมือนคนไม่สมบูรณ์อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะมีอาหารกินไม่สมบูรณ์
อืม
หรืออาจจะไม่ไปจมอยู่ในดินแล้วเกิดเน่ากลายเป็น
ค่ะ อืม
แหล่งโรค
ค่ะ
ให้กับต้นกล้าของเราเพราะ
ค่ะ
อืม
อย่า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 ลัดขั้นตอนเลยเพราะฉะนั้นเอางี้เดี๋ยวเรามาลองลองลอยกันเลย
ค่ะอืม
เพราะว่า
ค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะต้องมีการหว่านข้าวกันด้วยเออ
ได้อยากเห็นค่ะ
อืม
เอาเลยค่ะครู
ค่ะ
โอเคเอาเดี๋ยวเอาค่อยเทลงมาลูกเอาข้าว
ค่ะ
ครูคะแล้วเม็ดดำๆนี่คืออะไรอะคะ
เอ่ออันนี้จะเป็นเมล็ดวัชพืชนะเป็นเมล็ดวัชพืช แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นตัวแมลง
โอ
อื้ ม
อ่าตัวแมลงที่ก็ออกมาจากเมล็ดลีบเห็นไหมใช่ไหมเอ่อเป็นเมล็ดวัชพืชเนี่ยนี่ถ้าแข็งๆเงี้ยน่าจะเป็นเมล็ดวัชพืช
โอ้นี่แมลงเหรอคะเนี่ย อ๋อ
ถ้าเรากดเรา
ค่ะ
ค่ะ
เละอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นแมลง
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
แมลง
เนี่ย
อ่ะเหลือแค่นิดเดียวเอาเดี๋ยวรินออกเลยเอาหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนแน่เนี่ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อรินออก
โอเค
อ้าว
ทางทาง
งี้เลย
อ่ะหนูเอามือเอามือปาดออกเลย
แล้ว
อ่าโอเคทีนี้นะอ่าเราจะต้องเอาใส่กระสอบไปเพื่อเอาไปแช่อีกยี่เอ่ออีกสิบสิบสองชั่วโมง
ครูคะ
กระสอบเดียวพอไหมคะครู
อ่ากระสอบนี้เราจะไม่ใช้แล้วเพราะว่าไม่ระบายน้ำ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าเราจะ
อืม
ต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช้กระสอบข้างหลังนั่นครับ
กระสอบใหม่นะคะ
เออใช้กระสอบข้างหลัง
คุณหนูสงสัยหน่อยค่ะ ปกติแล้วเวลาเราเอาน้ำมาใส่แล้วขี้รีบมันลอยขึ้นมาค่ะ
จะ
ปริมาณเม็ดพันธุ์น่ะมันจะหายไปเยอะไหมคะ
อ่า
สัดส่วนที่มันจะหายไป
สัดส่วนแต่ยนาตีว่าสามสิบกิโลนะหายไปประมาณสักเจ็ดแปดขีดเมื่อกี้
อ๋อก็ไม่เยอะถือว่า
อ๋อนิดเดียว
อ่าเออไม่เยอะไม่เยอะแต่คือแต่ถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเราเกษตรกรเก็บเองเนี่ยจะเยอะ
ไม่เยอะใช่ไหมคะ ถือว่าไม่เยอะนะคะ
เพราะว่าเขา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีเครื่องคัดแยกเออ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ไม่มีเครื่องคัดแยก
ใส่อีกแบบหนึ่งเนาะ
ครูคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาทั้งหมดนี้ไปแช่ไตรโคเดอร์มา สิบสอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ
จ้า
แช่เพื่ออะไรนะคะ
อืม
อ่าน้องแป้งเรียนรู้มาแล้วน้องแป้งว่ายังไง
น้องแป้งตอบ
อยาก
เออ
อันนี้นะคะไตรโคเดอร์มาเนี่ยช่วยเรื่องกำจัดเชื้อราใช่ไหมคะครู
รู้
กำจัดเชื้อราเนี่ยมันใช้สำหรับเป็นโรคแล้ว
อ๋
แต่ในกรณี
ค่ะ
อ
อืม
ของการปลูกข้าวแล้วงวดนี้ข้าวเรายังไม่งอก
ค่ะ
เราก็ใช้ป้องกัน
อ
และ
ค่ะ
ืม
กำจัดที่ติดมากับเมล็ด
งั้นแช่ไตรโคเดอร์มากันเลย
เออเดี๋ยวเราเอาไปเอาไปที่ไตรโคเดอร์มาเลย
อ่า
ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวนี้ครูแบกเองเมื่อกี้ให้พวกเรามาแล้วหนัก
ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้โอ้โหอุปกรณ์เราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะพี่การเมนูนี้ชื่อว่าเมนูอะไรคะ
เป็นขนมไรซ์เบอร์รี่ม้วน เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วย
ค่ะ
อันนี้น้ำกะทินะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะแป้ง
ค่ะ
อันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่หุงสุกนะคะ แล้วก็เอาไปบด เดี๋ยวตีให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตาล อ่ะ ใส่น้ำตาล
ค่ะ
ตอนนี้เขาเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะคะ เรามาโรยหน้ากันเถอะค่ะ
อ๋อโรยหน้า
หน้าแรกเราจะเอาหน้าอะไรดีคะ
เอาฟักทองค่ะพี่
ดิฉันขอเป็นฟักทองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูขนมไรซ์เบอร์รี่ม้วนของเรา
ค่ะแหมข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ดีจริงๆนะคะทำเป็นข้าวก็อร่อยทำเป็นขนมก็ได้ ค่ะลองทำดูกันนะคะ
ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
ร่วมสนับสนุนให้ชาวนาไทยพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนโดย กรมการค้าภายใน
ตอนนี้เราก็เอาข้าวที่เราลอยลีบแล้วมาเตรียมแช่ไตรโคเดอร์มาใช่ไหมคะครู
ใช่ค่ะในสามสิบถังเนี่ยครูใส่ไตรโคเดอร์มาเนี่ย
เดี๋ยวๆๆไม่
นี่คือไตรโคเดอร์มา
อ่านี่คือไตรโค
ไม่เคยเห็นค่ะ
เหรอคะ
ไม่เคยเห็น
เดอร์มาเอ่อนี่เป็นเชื้อราเขียว อันเนี้ย
ค่ะ
อืม
ครูใส่ไปหกถุง
ครูคะแล้ววิธีการใส่ล่ะคะคือเราเทเข้าไปเลยเหรอคะ
อืมเราก็ใช้เอ่อหกถุงเนี่ยเทละลายน้ำเลย เสร็จแล้ว
ค่ะ
อืม
ข้าวพอเราลอยขี้ลีบมาเสร็จแล้วก็เอาไปจุกกดลงไปเลย
ค่ะ
อ
ค่ะ
เพราะว่า
ืม
ตัวไตรโคเดอร์มาที่ละลายอยู่ในน้ำมันก็จะตามน้ำเข้าไปเคลือบครูถึงได้ให้เลือกกระสอบที่โปร่งไงเพราะฉะนั้นมันจะได้ทำให้ไตรโคเดอร์มาที่ละลายน้ำเนี่ยเข้าไปแทรกซึมอยู่ตามเมล็ด
ค่ะ เข้าได้เต็มที่
ค่ะ
ได้ตลอดทีนี้พอเราแช่ไว้ได้สิบสองชั่วโมงก็เราก็จะเปิดสะดือ
ค่ะ ค่ะ
เอา
ปล่อยน้ำออก
อืม
น้ำออก
ค่ะ
เอาน้ำออกแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะปล่อยให้แห้งไปหนึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เย็นเอาน้ำใส่พอเปียกรถก็ชักเอาน้ำออกให้แห้งอีกหนึ่งคืน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วก็มันก็จะแห้งพร้อมที่จะงอกคือเราจะ
ค่ะ
อืม
บ่มประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงสามสิบหกชั่วโมง
ค่ะ
อ่า
อืมค่ะ
ก็คือแบบพวกนี้อันนี้คือบ่มมาแล้ว
อ่านี่ฮะนี่พร้อมแล้วเออนี่พร้อม
เรียบร้อยแล้ว
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วพวกนี้เอาไปทำยังไงต่อคะครู
แล้วนะฮะ อันนี้ อ่านี่เดี๋ยวเราก็จะไปหว่าน นะทีนี้ว่าอ่าเราจะหว่านเนี่ยเอ๊ะ
อืม
เราเพื่อความสบายใจ
ค่ะ
เราจะต้องเช็คก่อนว่า
<chuckles> ตรวจดูอีกที
เออว่าเออมันงอกดีไหมอ่าเราเราดูทีละนี่เห็นไหม
อืม เออมันอวบอ้วนแล้วอะ
อ่า อ่าดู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 นี่ดูดูดูตานี่น้องแป้งเห็นไหมนะนี่เห็นไหม
อ๋อ
ลักษณะของเมล็ดเขาจะงอกขึ้นไปเนี่ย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 เขาเรียกแตกปากจาบ
มีโผล่ขึ้นมาอ๋อ อ๋อ เห็น
ค่ะ
ตอนเนี้ยระยะเนี้ยจะเป็นการหว่านด้วยเครื่อง
แล้ว ๆค่ะ
blower ได้ดีที่สุดไม่
ค่ะ
อืม
พันกันแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นพรุ่งนี้เช้า รากเขาจะยาวเสร็จแล้วเขา
ยาวขึ้นแล้ว
อืม
จะเกาะกัน
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
พอเกาะกันหว่านมันก็จะกลายเป็นเกาะไปสองเม็ดสามเม็ด
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะสม่ำเสมอได้ดีมากอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ที่ครูบอกว่าพอแช่ไตรโคเดอร์มาไตรโคเดอร์มาจะติดรากแก้วลงไป
ค่ะ
อ่าติดรากแก้วลงไปยึดเมล็ดติดกับพื้นดินเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
เขาจะอวบ
ค่ะ
อันเนี้ยมันถึงได้ช่วยตั้งแต่แรกอ่ะน้อง
อืมอืมค่ะ
ค่ะ
แป้งเอากระดาษเอากระดานนั้นมา
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะทั่วไปของพันธุ์ข้าวของปทุมอ่าครูเลือกของปทุมนะ
ค่ะ
ค่ะ
ของปทุมเนี่ยเมล็ดยาวเรียวนะลักษณะสังเกตที่เด่นๆนะเขาจะมีหางเนี่ย
อ๋
อ่าเห็นไหมมี
อืม
อ
หางเห็นไหมเนี่ย
แหลมๆ
อ่าเนี่ยอันนี้คือเป็นลูกผสมนะเรารู้เจเนติกของเขาคือลูกผสมแม่หอมมะลิพ่อข้าวป่าเลยติดลักษณะหางออกมาด้วยใ
ค่ะ ค่ะ
โอ
ช่ไหม
อืม
้
อ่าเม็ดเขายาวเรียวเล็กเนี่ยถ้าไม่มีหางแสดงว่าไม่แท้
อ๋อ อ๋
อ่า
อืม
อ
นี่คือลักษณะประจำพันธุ์อ่ะทีนี้ถ้าเราจะนับเปอร์เซ็นต์ทำยังไงเราก็ตัดมานะเนี่ยห้าสิบ
สิบ
เก้าสิบห้า
ค่ะ
หนึ่งร้อยอ่าพอได้หนึ่งร้อยขึ้นมาปั๊บ
อาหนึ่งร้อยพอดี ค่ะ
เรามาดูซิเม็ดไหนไม่งอก
ค่ะ
ใช่ไหมเห็นไหมที่มันไม่งอกอ่านี่หนึ่งเม็ดนี่มีตุ่มสีขาว
อันนี้งอกไหมคะ?
อ่ามีตุ่มสีขาวมันอ่ะสองเม็ดอ่าอันนี้สามเม็ดเหลือเก้าเม็ดสองสี่หกเอาแปดเม็ด
เก้า ค่ะ
แปดเม็ดไม่งอกหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ความงอกเท่าไหร่
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์สูงมาก
เปอร์เซ็นต์โอ้โฮค่ะ
โอ้โฮ
ทีนี้เราก็คำนวณย้อนกลับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการประมาณสักหกแสนสี่
ค่ะ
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 นะหกแสนสี่เนี่ยถ้าเกิดว่าในหนึ่งถังมันมีอยู่สามแสนห้าถึงสามแสนหก
ค่ะ
อ่าเมื่อกี้เรางอก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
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 มันเกือบร้อยละ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอัตราที่ใช้ในในข้าวชุดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักสิบแปดกิโล
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันแปดสิบห้า
พอแล้ว
อืม
นะแปดสิบห้าก็น่าจะเต็มยี่สิบโลอะไอเรื่องอัตราการไอความงอกของข้าวเนี่ยถ้าเราเช็คอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
ค่ะ
สามารถจะคำนวณเมล็ดพันธุ์ได้ถูกต้องแล้วก็ตรง
ว่าต้องใช้
ค่ะ
ได้มากกว่าใช่
เท่าไรค่ะ
ก็จะทำให้เรารู้
เพราะเรื่องเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องที่เราต้องต้องพึงกระทำอะ
อืม
ค่ะ
พึงกระทำเพราะอะไรที่ครูห่วงก็คือว่าเราไม่เคยเช็คความงอกเลย
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ไปซื้อร้านของเอ่อเท่าแก่ทั่วไปไม่ใช่ร้านจากศูนย์วิจัยพืชอะไรทั้งนี้ของราชการ
ค่ะ ค่ะ
มาซื้อมาก็ลงน้ำเลย
ลงเลย
ลงน้ำแช่เลย
ลงน้ำเสร็จแล้วซื้อมาเป็นตันๆเพราะว่าทำทิ้งห้าสิบไร่
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบไร่ใส่สามถังต่อไร่เพราะเขาก็สอบละสองถังครึ่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็สองถังครึ่งต่อไร่
ค่ะ
ค่ะ
นะเขาทำเอ่อเอามาสี่สิบกระสอบก็สี่สิบไร่ก็
ค่ะ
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 ตันหนึ่งแล้ว
ค่ะ
หนึ่งตันหมื่นแปด
ค่ะ
พอมาถึงปั๊บไม่เคยเลยเชื่อมั่นเขามากเอามาทิ้ง
ค่ะ
อืม
หว่านเลย
ลงน้ำตุ้มตุ้มตุ้มขึ้นมาเสร็จแล้วไม่งอก
อืม ๆ
อืม
ค่ะ
ไม่งอกไม่เป็นไรเพราะว่าเออเนี่ยสามสิบหกชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมงก็ยังไม่งอกเดี๋ยวไปงอกในนาพอหว่านเสร็จแล้วปรากฏว่าเราจะไปเคลมเขาก็ไม่ได้เพราะเราเก็บเม็ดขึ้นมาไม่
ค่ะ ค่ะ
อ๋
ได้
ค่ะ
ค่ะ
อ
แต่ถ้าเรามาทดสอบความงอกแล้วปรากฏว่ามันงอกไม่ผ่าน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเราเคลมเขาได้ราชการบอ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
กว่าต้อง แปดสิบห้า
ค่ะ
ค่ะ
เรา มาเช็คความงอกก่อนเลยอ่ายังแห้งๆอยู่เราเอามาห่อหนึ่งกำมืออย่างที่ครูเคยสอน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
งอกแค่ประมาณหกสิบรอจนสี่วันห้าวันก็งอกแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
เอาของเนี้ยไปคืนที่ร้าน
ไปคืนได้เลย
อ่าแล้วจะไม่มีการบาดหมางกัน
อืม ค่ะ
อื
อันนี้อยากให้ทุกคนอย่าอย่าอย่าไปเชื่อใครทั้งหมด
มค่ะ
ค่ะทีนี้เรารู้เปอร์เซ็นต์การงอกแล้ว
อืม
อืม
ขั้นตอนต่อไปก็คืออะไรคะคุณครู
อ่าเดี๋ยวเราจะไปแปลงนาละนะเราเอาไปหว่านเพราะนี่เหมาะสมที่จะหว่านละ
ค่ะ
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 ถ้าอย่างนั้นหนูขอไปเตรียมตัวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
อ่ะอย่างนี้ก็ลงได้
เป็นขาสั้นสักนิดนึง
อ๋อ
อ๋อเอาเชิญ
ค่ะคือ
โอเค
ค่ะเชิญก่อนงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแป้งตามไปที่แปลงนะแปลงที่เราชักร่องไว้อะโอเคค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่าเราได้คัดเลือกเมล็ดพันธุ์มาแล้วอ่ะดูเห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราหว่านกันเลยนะ
มาโอ้
โอ้ ครู ครูสตรองอีกแล้ว
ครูคะ เครื่องนี้ใส่ได้กี่กี่กี่กิโลอะคะ
เอ่อประมาณถังก็คือประมาณถังได้ประมาณร่องหนึ่ง
หนึ่งถัง
ค่ะ
นะแต่อันเนี้ยจะต้องได้ร่องกว่าเพราะว่าอันนี้ถังมันใหญ่มันมีถังเล็กถังใหญ่
ต่อหนึ่งร่อง อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้นะเป็นเครื่องนี้ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทถึงเกษตรกรมี
อืม ค่ะค่ะ
มีมีเงินมีกำลังซื้อได้เยอะขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
สมัยก่อนมันเป็นหมื่น
อ๋อ เห
อืม
เออเดี๋ยวนี้มันจะคือทำยี่ห้อถูกๆมันมีเ
รอคะ อื
ค่ะ
กษตรกรก็พอ
มค่ะค่ะ
ประสิทธิภาพก็โอเคใช่ไหมคะ
พอเออ ก็โอ้ใช้ได้ใช้ได้การ
ค่ะ
ค่ะ
หว่านก็คือว่าเราจะต้องให้การตกของเมล็ดนะอ่าเห็นเห็นร่องน้ำไหม
อาเห็น
ค่ะ
เราจะให้ตกที่ร่องน้ำและครูจะไม่หว่านร่องริมก่อน
ค่ะ ๆ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าการหว่านทั่วไปจะเดินกลางแต่
ค่ะ
ค่ะ
ร่องริมจะต้องเดินริมเพื่อซัดเข้าในถ้าเราไปเดินกลางปุ๊บมัน
อ๋อ
อ๋อ
จะปลายขึ้นไปบนถนนเสียหาย
อ
อ๋
เพราะเรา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 
๋อ
อ
สะบัดใช่ไหมเพราะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเดินกลางก่อนพอถึงเวลาวนกลับเราจะเดินริม
อืม
โอ้มี
ตัดขอดเข้ามามันมีเทคนิค
ค่ะ
มีรายละเอียด
โอ
เอ่อเรื่
้
ทุกขั้น
องเรื่องเหล่า
ค่ะ
ตอนเลยนะคะ
นี้มันต้องถึงครูถึงได้บอกว่ามันต้องเรียนรู้โดย
ค่ะ
ใช่
ละเอียด
ค่ะ
ค่ะๆ
นะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวใครจะลงไปหว่านครูมั่ง
อา
<chuckles>
ให้แค่คนเดียว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดหนูตามไม่ทันหนูขึ้นเลยนะ
อา
แล้วค่ะ
เออไม่ต้องรอครูไม่รอไม่ต้องรอครูนะโอเค
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงฮะ
ทิ้งห่างนิดนึงตอน
เป็นไงไหมน้องแป้ง
หลัง
เห็นไหมเข้าใจไหมลูกว่าต้องตกยังไง
ค่ะ ค่ะ
มะเราครูบอกแล้วว่ามันต้องได้ร่องเศษเศษเมื่อกี้เราได้ประมาณหนึ่งร่องกับเศษสองส่วนห้าที่
อืม
ค่ะ
ครูปักไม้ไว้
ๆค่ะ
เนี่ยคือทำถ้าเราทำเองอะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราทำเองมันจะประณีตหมดแต่ถ้าเราจ้างคนอื่นมาเขาจะเดินกลางหมดเลยเนี่ยเขาจะเดินตรงนี้เขาหว่านอย่างนู่นเลย
เรารู้หมดอืม ค่ะ อ
อืม
แล้วก็ไปทีเดียวหมดแค่ไหนเขาต่อแค่นั้นก็หมายความว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวจะขึ้นไปอยู่บนถนน
๋อ ค่ะ ค่ะ ความหนาบางก็คือครูมองว่าเหมือนให้ให้มัน
ประสบการณ์
อ่ามันตกสม่ำเสมอพ
อืม
กระจายตัว
ืดอ่
เท่านั้นคือ
อา
าใช่
พอแล้ว
ค่ะ
เออคืออย่างน้อยขึ้นมาเนี่ยมันจะห่างกันเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรแต่ว่าให้มันสม่ำเสมอแต่สุดท้ายมันอยู่ที่หนึ่งร่องเศษ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อื
ค่ะ
ค่ะ
ๆนะ
มค่ะ
ทีนี้เอาละพอหว่านเสร็จแล้วมันเกิดเหลือเล็กน้อย
ค่ะ
เราจำไว้อีตรงไหนที่มันอาจจะบางๆเอ้ยตรงนี้มันจะบางๆไปหน่อยเราไป
ค่ะ
ไปซ้ำได้
ซ้ำได้เดี๋ยวครูหว่านเสร็จก็จะเปิดน้ำออกเลย
ค่ะ
พรุ่งนี้ นะก็จะมีเวลาเดินแหวะร่องน้ำที่ตรงไหนน้ำมันไม่แห้งให้มันแห้ง
ค่ะ
วันว่าพรุ่งนี้วันที่หนึ่งพอวันที่สองก็จะฉีดยาคุมละ
ค่ะ อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
อ่าจะเป็นยาคุมวัชพืชก่อนวัชพืชงอก
ครูคะงั้นตามปฏิทินเราคือวันนี้วันหวานก็คือวันที่หนึ่ง
อ่านับวันที่หนึ่งของการเพาะปลูกเลยอ่าหลังจากการเพาะปลูกเนี่ยหนึ่งถึงสองวันจะฉีดยาคุมเลยก็คือวันที่สามครูมี
ค่ะ
วันที่สามอยู่แล้วอ่าเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปไป
อ๋อ
ไปดูกัน
ดูการฉีดยาคุมตัวโน้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้แปลงนี้คือพร้อมแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สามเราหว่านวันแรกนับหนึ่งเมื่อวานขอดน้ำวันนี้แห้งวันนี้เราถึงกำหนดฉีดยา
ค่ะ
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 ก็คือเป็นยาชนิดเขาเรียกว่าชื่อสามัญคือบิวทาคลอ
อืม
ใช้ควบคุมวัชพืชก่อนเมล็ดวัชพืชงอกหนึ่งขวดเนี่ยได้ประมาณห้าไร่
ค่ะ
ค่ะ
นะราคาประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
นะ
อืม
เราฉีดรอบนี้เราก็จะใช้ถังสองร้อยลิตรผสมต่อหนึ่งขวด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราบวกไตรโคเดอร์มา
อ่า
อืม
นะไตรโคเดอร์มา
อ้อ
สองถุง
ค่ะ
ค่ะ
นะไตรโคเดอร์มาสัดส่วนของมันหนึ่งถุงต่อหนึ่งร้อยลิตร
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นสองร้อยลิตรใช้
สอง
สองถุง
สองถุงอ่าเพราะฉะนั้นเอาน้องแป้งมาเทใส่นี่เลยอันนี้เราผสมได้เพราะว่า
ถุง ค่ะ เป็นสาร
อ่าเป็นสารชีวพันธุ์
ชีวพันธุ์ค่ะ
โอเค
ไม่อันตรา
ไม่อันตราย
อันตราย
ยค่ะ
โอเคเลยไอเรื่องตัวนี้เดี๋ยวปล่อยให้มืออาชีพเขามาทำทีนี้อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามาดูหัวฉีดกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอ่าหัวฉีดตัวนี้นะโดยปกติทั่วไปเนี่ย
อืม โอ้โอ้โอ้
อ่า
<chuckles>
มันจะเป็นหัวสเปรย์ที่พุ่งไป
ค่ะ
ค่ะ
ทางตรงแต่อันนี้จะกลายเป็นหัวที่ตกลงเพราะนั้น
ค่ะ
อุ๊ย
อืม
การฉีดการฉีดมันจะท็อปลงจากข้างบนลงไป
พ่นลงด้าน
อันนี้มีกี่หัวคะ
อ่านี่จะ
ล่าง
ครู
เป็นสี่ สี่หัวลูก
อืม
มันจะหัวละเอียดจะประหยัดน้ำเพราะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ยาที่เราใช้ควบคุมละอองจะลงดินอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหัวสเปรย์แบบที่เคยเห็นฉีดรถยนต์มาฉีด
อืม ค่ะ
มันจะฟุ้ง
ต้นไม้มา มันจะฟุ้งไปทั่ว
ฟุ้งไปหมด
ทั่วทิศทาง
อ่าเพราะตัวเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นการใช้หัวฉีดที่ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
นะหลังจากนี้อีกประมาณ หกถึงเจ็ด วัน
ค่ะ
เราจะฉีดยาคุมฆ่าวัชพืช
ค่ะ
นะก็คือว่ายังเป็นต้นเล็กๆโผล่ขึ้นมามันรอดจากการที่ควบคุมครั้งแรก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็จะใช้บิวตาคลอบวกโพพานิล
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
นะก็คือว่าถ้างอกมาแล้วก็ฆ่าให้ตาย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าเมื่อเราฉีดเมื่ออายุประมาณ แปดถึงสิบ วันคือบวกแล้วเนี่ยนะไม่เกินสิบวันเนี่ยนะหลังอ่าพอเราฉีดบิวตาคลอบวกโพพานิลไปแล้วก็ได้สองวันก็จะเอาน้ำเข้าเพราะข้าวเราจะต้องสูงแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้เป็นรอบสอง
ค่ะ
อ่าเป็นรอบที่สองก็หมายความว่าถ้าเราทำเรียบร้อยดีก็จบในเรื่องกำจัด
อืม ค่ะ
ค่ะ
วัชพืช
ค่ะทีนี้ถ้าเราไม่ใช้บิวทาคอร์กับโพเพนิลเราใช้ตัวอื่นได้ไหมคะครู
ค่ะ
มีแต่ที่ครูเคยใช้มันก็ไม่แตกต่างแต่มันแพงกว่า
ค่ะ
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 เดี๋ยวทางเนี้ยต้องให้มืออาชีพ
ค่ะ
ครูยังสู้เขาไม่ได้เลย
อืม
อ๋อ
เขาทำประจำเพราะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นั้นเดี๋ยวเราเอาเชิญทางมืออาชีพครับเชิญ
อ
อ๋อ
เดี๋ยวเรา
า
ต้องหลบละเพราะว่าตอน
โอเค
ค่ะหลีก
นี้เขา
ได้เลยค่ะ
ทางให้มือ
ต้องยึดพื้นที่แล้ว
ได้
อาชีพ
ละเอาเชิญ
เลย
อ่า
ทางนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่การคะ
จ้า
ครัวใบไม้ของเรากลับมาอีกครั้ง
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นเมนูอะไรคะพี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ค่ะ
หอยแมลงภู่ค่ะ
หอยแมลงภู่
ผัดเผ็ดค่ะ
โอ้โห จัดเลยค่ะพี่
ช้อนครึ่ง ช้อนครึ่ง ช้อน ช้อน ช้อน
ครับ
อ๋อ
กระเทียมแล้วก็อะไรคะพี่
ติ๊กตอก ติ๊กตอก
พริกแกง
ติ๊กตอกงั้น
อ่า
นะ ครึ่งช้อนพอค่ะ จะได้ไม่เผ็ด
เยอะไปไหมไม่
จู้
ชัวร์
หอยค่ะหอย
เอาอะไรก่อนคะน้ำปลาไหมคะ
ต่อไป น้ำปลาช้อนหนึ่ง
น้ำปลาช้อนหนึ่ง
จ้ะ อ๋อ ซอสหอยครึ่งช้อน
ครึ่งช้อน
อื้อหือ มะกรูดค่ะ
มะกรูดค่ะ
อืม ปิดท้ายด้วยพริกนะคะ
ใส่โหระพาลงไปเสร็จแล้วก็ต่อด้วยพริกเนาะ
จ้ะ
จึ๊บ
อุ้ย ข้าวค่ะ
เข้านะคะ นี่ใส่ไปเลย
อืม คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ชัว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูข้าวไรซ์เบอร์รี่หอยแมงภู่ผัดเผ็ด
ไอเบอร์รี่ ผัดเผ็ด
ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
วันนี้นะคะพวกเราก็ได้เรียนรู้เรื่องการหว่านอย่างละเอียดเลยค่ะ แต่ว่าสงสัยนิดนึงค่ะครูว่าขั้นตอนนี้มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
เอ่อเรื่องการขบวนการวิธีการน่ะครูไม่ห่วงหรอกเพราะว่ามืออาชีพอย่างพี่น้องเกษตรกรทั่วไปทำได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่ห่วงก็คือว่าที่นาคุณน่ะตรงๆมันเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างมีที่อยู่สิบห้าไร่
ค่ะ
ค่ะ
หน้าโฉนดมีตัดปลวกหรือยังตัดดอนหรือยัง
ค่ะ
คันนาตัดออกไหม
อ่า
มีตรงไหนบ้างเช่นว่าที่สิบห้าไร่อาจจะเหลือที่จริงๆแค่สิบสี่ไร่ที่เป็นเนื้อนา
ค่ะ ที่ปลูกได้
ค่ะ
แต่เรายังคำนวณเม็ดพันธุ์เป็นสิบห้าไร่
อืม
อ๋อเข้าใจ
ค่ะ
สิบห้าไร่แล้วไม่ได้ใช้สองถัง
แล้วค่ะ
ค่ะ
นะกับใช้สามถังเนี่ยคืออัตราเมล็ดพันธุ์มีผลมากอย่างที่ครูบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ในหนึ่งกิโลเนี่ยนะมันมีอยู่ประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นหกพันเมล็ดต่อ
ค่ะ
เมล็ด
กิโล
ค่ะ
แต่หนึ่งถังเนี่ยมันเท่ากับสิบกิโล สองถังมันเท่ากับยี่สิบกิโล
ค่ะ ยี่สิบ กิโล
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเกิดมันงอกสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันได้ก็เจ็ด หกแสนกว่าเกือบเจ็ดแสนต้นต่อไร่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสามถังมันจะกลายเป็นล้านกว่า
อื้อฮื
ค่ะ
ค่ะ
อ
พอล้านกว่าเนี่ยประชากรของต้นข้าวในพื้นที่มันหนาแน่นเกินไปนั่นเกิด
ค่ะ
ค่ะ
อะไรขึ้นพอต้นมากขึ้นปั๊บรากมากขึ้นรากมากขึ้นก็จะแย่งปุ๋ยแย่งอาหารกัน
อืม
ครูคะน้องแป้งอยากให้ครูค่ะช่วยบอกเกษตรกรนะคะว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญในเรื่องขั้นตอนต่างๆในการหว่านเมล็ดพันธุ์นะคะ
เออเราจะปลูกข้าว
ค่ะ
เตรียมแปลงดีแล้ว
อืม
นะนาดีๆต้องใช้เขาปลูกพันธุ์ดีพอเราได้พันธุ์ดีเสร็จแล้วเนี่ยการจัดเตรียมพันธุ์เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ทดสอบสายพันธุ์ยกตัวอย่างว่าเราอาจจะไปเอาข้าวที่เอามาจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งแล้วเราไปเชื่อเขาเชื่อได้ไหมยังเชื่อไม่ได้เราก็เลยต้องมาทดสอบความงอกนะดูเปอร์เซ็นต์เรื่องสิ่งเจือปนเราก็ต้องมาตามทำขั้นตอนที่เราทำมาเพื่ออะไรเพื่อให้ได้ข้าวที่มันเพียวสะอาดบริสุทธิ์หรือแม้แต่เปอร์เซ็นต์ความงอก
ค่ะ ค่ะ
ครูบอกว่าใช้อัตราเมล็ดพันธุ์สักสองถังต่อไร่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันงอก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันรอด
ค่ะ
แต่ถ้ามันงอกแค่
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการที่เราแช่เมล็ดพันธุ์ที่ผ่านมา
เมล็ดพันธุ์
ค่ะ
มันก็ต้องมีการวัดนับเปอร์เซ็นต์ด้วย
ค่ะ
เพื่อได้ได้จะคำนวณว่าเอ๊ะตกลงเราจะใช้สองถังยี่สิบโลหรือยี่สิบเอ็ดโลหรือยี่สิบสองโลเพื่อให้ได้อย่างน้อยสัก
อืม
สามแสนหก
อ
หมื่นง่ายๆอย่าง
สัดส่วน
ืม
เงี้ยเราคิดง่ายๆอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้มัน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 เสถียร
ค่ะ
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 เออมันมีจำนวนต้นที่มาตรฐาน
สรุปว่าสบายใจค่ะวันนี้
สบายใจ
สบายใจ
<laughs> ได้ความรู้มากเลยค่ะครู วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะ
อืม นะคะแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สมมุติว่าดูแล้วอยากจะดูซ้ำหรือว่าจดไม่ทันนะคะ ก็สามารถไปดูรายการของเราย้อนหลังได้ ผ่านทั้ง YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะคะ
ค่ะ
พิมพ์ค้นหาคำว่าชาวนายุคใหม่ แต่ถ้ามีคำถามอยากจะถามคุณครูนะคะ สามารถส่งมาถามทางไลน์ของเราค่ะ แอทชาวนายุคใหม่ แล้วก็ที่สำคัญต้องดูช่อง
ค่ะ
ห้า ทำยังไงคะ
ดูช่องห้ากดเลขหนึ่งค่ะ
นี่นะคะ เสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าเรายังมีสาระดีๆให้ติดตามกันนะคะ วันนี้พวกเราสี่คนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะปลูกข้าว
ค่ะ
เตรียมแปลงดีแล้ว
อืม
นะนาดีๆต้องใช้เขาปลูกพันธุ์ดีพอเราได้พันธุ์ดีเสร็จแล้วเนี่ยการจัดเตรียมพันธุ์เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ทดสอบสายพันธุ์ยกตัวอย่างว่าเราอาจจะไปเอาข้าวที่เอามาจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งเชื่อได้ไหมยังเชื่อไม่ได้เราก็เลยต้องมาทดสอบความงอกนะดูเปอร์เซ็นต์เรื่องสิ่งเจือปนเราก็ต้องมาตามทำขั้นตอนที่เราทำมาเพื่ออะไรเพื่อให้ได้ข้าวที่มันเพียวสะอาดบริสุทธิ์
ค่ะ